จำคลิปมือสามีและหน้าสามีวันเอาไว้นะคะ วันหนึ่งมันจะมียอดวิว หนึ่งแสนวิวแน่ๆค่ะ ไม่เกินปีนี้ ไม่ถึงหน้าฤดูเก็บเห็ดปีหน้า เพราะมันกำลังปังอยู่ทุกวันค่ะ เดี๋ยววันจะพาไปดูว่ารู้ได้ยังไงว่ามันปังอยู่ ทุกคนดูนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ปกคลิปปกนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันลองดูนะว่ามันไปไหม เออ มันไป มันไปนะคะ เอิ่ม วัน มันจะเห็นเรียลไทม์ได้ไหม เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ มันจะเห็นเรียลไทม์ เอ้ย ไม่ เออ ใช่ ทุกคนดูนะคะ คลิปนี้ เห็นไหม วันออกอากาศไปหนึ่งเดือนที่แล้วค่ะ คลิปหน้าสามีวันนะคะ เรียลไทม์คือสองวันนี้ ยังมีคนดู หกร้อยหกสิบห้า อยู่เลยทุกคน คลิปแบบนี้ คลิปที่มันได้พลุในวันนี้ เราลองกดเข้าไปดูทุกคน ระบบดันต่อเนื่อง เขาจะดันคลิปเราไปต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นยอดวิวเราจะได้บวกบวกบวกไม่จบไม่สิ้น วันที่วันออกอากาศคลิปวันนี้ คลิปแรกนะคะ น่าจะมีสถิติตรงนี้ให้ดู วันที่วันออกอากาศคลิปนี้ คลิปแรก วันแรก อ่า วันแรก ดูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า วันแรกเลยนะ มีคนดู เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือวันออกอากาศคลิปเป็นพรีเมียร์ ตอนที่วันออกคลิปสดๆ มีคนดู เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ส่วนวันนี้มีคนดู สามหมื่นสามพัน คน และนี่คือ Product Life Cycle ของวัน นี่คือวงจรชีวิตของวันค่ะ เห็นไหม ทุกคนจำ Product Life Cycle ช่อง ผ้าไหมสุรินทร์บ้านท่าสว่างได้ไหมเมื่อวาน คลิปแต่ละคลิปมันมีชีวิตของมันค่ะ เมื่อมันขึ้นแล้วมันไม่มีดับ นี่คือวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์มันจะต้องเป็นแบบนี้ ขึ้นแล้วก็ลง ส่วนคลิปวันก็คือกำลังเจริญเติบโตและกำลังเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ แต่ไปช้าๆ ซึ่งไม่มีวันจบสิ้น มันก็จะสูงไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปที่ได้พลุนะ ส่วนคลิปที่ไม่ได้พลุล่ะ อ่า มันจะไม่มีคำว่าตกต่ำกว่าเดิมนะคะ แต่มันจะมี ความต่ำเสมอ มันจะพูดคำว่ายังไงดีให้เข้าใจง่ายๆ มันยอดเนี้ยมันจะไม่สูงขึ้นนะคะ อันนี้มันจะเหินนิดนึงเห็นไหม มันจะเหินขึ้นไปแบบสูงนิดนึงน่ะ ก็คือสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ถ้าคลิปที่มันเลิกดันแล้ว มันก็คือจะเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงแบบนี้ คือไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย พักหนึ่งคลิปเราจะเป็นแบบนี้ คลิปทุกคลิปจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนี่ ตรงแบบนี้มาเลย เออ โอเค โอเค ส่งมาเลยค่ะ ใครมี inbox เดี๋ยววันเปิดไปเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ แสดงว่าตายแล้ว คลิปฉันกำลังจะตาย ทุกคน ถ้าคลิปที่มันกำลังปังนะคะ มันปังอยู่แล้ว คุณอยากให้มันปังเพิ่มขึ้น คุณจะทำอะไร อันดับหนึ่งค่ะ รีบกลับไปดูเลย ปกมันขี้เหร่ไหม วันนี้วันเรียนทุกคนเรียนมากับวันแล้ว ทุกคนอาจจะมีความรู้เรื่องการทำปก ไปเปลี่ยนปกนั้นค่ะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่โชว์ความอยากรู้อยากเห็นให้ผู้ชมดูคือ อ่า เดี๋ยววันพาไปดูช่องป้าสุชีวิตติดทะเลนะคะ แป๊บหนึ่ง เรื่องปกนะคะ เราไปดูปก เราเปลี่ยนปก พอเราเปลี่ยนปกแล้วชื่อปกมัน เอ้ย ชื่อคลิปเราอยากเปลี่ยนไหม ถ้าเราเปลี่ยนให้มันดูดีได้เปลี่ยนนะคะ พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว ให้เราแชร์คลิปนี้ไปที่หน้าโพสต์ชุมชนของตัวเองนะคะ ไปที่หน้าโพสต์ชุมชนของตัวเอง ทำไมต้องโพสต์ เพราะว่าคลิปที่มันตายแล้ว อันนี้น่ะมันขึ้นมาสูงแล้วมันก็ตายแล้ว แต่มันเป็นคลิปที่มันเคยปังนะคะ เราก็เอาความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชมลงไป เปลี่ยนปกใหม่ว่าขอบคุณ หนึ่งหมื่น วิวสำหรับคลิปนี้นะคะ จบ เปลี่ยนปก เปลี่ยนปกเหมือนเปลี่ยนชีวิต เราใช้คำว่า reproduct เปลี่ยนปกเหมือนเปลี่ยนชีวิต โดยเฉพาะเราแชร์คลิปนี้ขึ้นไปแล้วเราบอกว่าเราเปลี่ยนปกแล้วเราแชร์ ขอบคุณ หนึ่งหมื่น วิว ป้าสุมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คนจะเสือก เอ้ย คนจะอยากรู้อยากเห็นทันทีว่า คลิปอะไรของป้าสุ ทำไมมันถึงมีคนดู หนึ่งหมื่น วิว ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนปกแล้ว เราเปลี่ยนคลิปแล้ว อ้าว ทำไมถึงยังไม่มีคนดูล่ะครู เพราะมันไม่มี